ก็สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile นะครับ ช่วงนี้ครับต้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า นะ มีการเปิดตัวแท็บเล็ตนะครับจาก สอง ค่ายดังนะ ก็คือค่าย Redmi นะครับ และก็ค่าย Oppo นะ ในส่วนของค่าย Redmi นะครับ ก็จะเป็น Redmi Pad สอง นะครับ ส่วนค่าย Oppo ที่นำมาเปรียบเทียบวันนี้นะครับ ก็คือ Oppo Pad se นะครับ ซึ่งทั้ง สอง รุ่นนะรองรับแค่ Wi-Fi นะครับ ใส่ซิมไม่ได้นะเพื่อนๆนะ ต้องดูดีๆนะครับก่อนซื้อนะ เป็นแท็บที่รองรับ Wi-Fi นะครับ เล่น Wi-Fi อย่างเดียวนะ วันนี้ครับทางช่องของเรานะจะมาเปรียบเทียบสเปคจุดเด่นนะครับ ให้มันดูง่ายขึ้นนะ ให้เพื่อนๆได้มีข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูเรื่องราคาของทั้ง สอง รุ่นนะ ทั้ง สอง รุ่นเปิดตัวมาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่ากันเลยนะครับ ราคาสมน้ำสมเนื้อนะ ก่อนที่จะไปดูการเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะชอบแท็บของทั้ง สอง รุ่นนี้นะ สามารถกดที่ลิงก์หรือว่าตะกร้าของ Shopee ใต้คลิปได้เลยนะครับ ของจริงของศูนย์นะ สามารถเก็บโค้ดต่างๆ เป็นส่วนลดได้อีกนะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แถมมีส่วนลดอีกนะ เพื่อนๆ ลองกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ มาครับไปเริ่มเปรียบเทียบกันได้เลย มาดูทางด้านรูปร่างขนาดและก็น้ำหนักนะครับ เนื่องจากทั้งสองรุ่นนะครับมีขนาดใกล้เคียงกันมากเลยนะ Redmi Pad สอง นะครับจะยาวอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่จุดห้าแปด เทียบกับ Oppo เอส อี นะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง มิลลิเมตรนะ ในส่วนความกว้างนะครับ Redmi นะครับกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดศูนย์สี่ มิลลิเมตรนะ Oppo Pad นะครับยาวกว่านิดหน่อยนะ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดสี่หก มิลลิเมตร ก็ถือว่ากว้างคูณยาวใกล้เคียงกันมากนะครับ มาดูในเรื่องความบางนะครับ Redmi Pad สอง นะครับบางอยู่ที่ เจ็ดจุดสามหก มิลลิเมตร ส่วน Oppo Pad se นะครับบางอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเก้า มิลลิเมตร ก็ถือว่าความบางนะครับใกล้เคียงกันมากนะ มาดูน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับ Redmi Pad สอง นะหนักอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ กรัม ในส่วน Oppo Pad se นะครับหนักอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ กรัม ถ้าดูตามน้ำหนักนะครับ Redmi Pad สอง นะเครื่องจะเบากว่า ในส่วนของความสวยงามของตัวเครื่องนะครับเพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะครับ การวางตำแหน่งกล้องหลังนะ อยู่คนละจุดกันนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับหน้าตาคล้ายกันมากนะ ต่อมาครับมาดูทางด้านหน้าจอแสดงผลนะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับหน้าจอของแท็บเล็ตนะครับ เพราะว่าเหตุผลในการซื้อแท็บเล็ตนะครับก็คือจอใหญ่นั่นแหละครับ เอาไว้ดูหนังดูคอนเทนต์งานวิดีโอทำงานวาดรูปต่างๆสำหรับจอของทั้งสองรุ่นนะครับขนาดจอเท่ากันเลยนะ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ จอของ Redmi Pad สอง นะครับเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ส่วน Oppo Pad นะครับเป็นจอ แอล ซี ดี เช่นเดียวกัน มาดูสิ่งที่แตกต่างนะครับก็คือค่าความละเอียดของหน้าจอนะ จุดเด่นของ Redmi Pad สอง เลยนะครับก็คือความละเอียดจอจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับคูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล หรือว่ารับความละเอียดได้ประมาณนะครับ สองจุดห้า เค เลยนะ ก็ตามความละเอียดนะครับมากกว่า Full เอช ดี Plus เลยสำหรับจอของ Redmi Pad สอง มาดูทางหน้าจอของ Oppo Pad กันบ้างนะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งพันเเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย พิกเซลนะ หรือว่าประมาณนะครับมากกว่า Full เอช ดี นิดหนึ่งนะ ทางด้านความละเอียดของหน้าจอนะ Redmi Pad สอง นะครับดีกว่าอย่างชัดเจน ในส่วนของ Refresh หน้าจอนะครับทั้งคู่ เก้าสิบ เฮิรตซ์เท่ากันนะ ในส่วนของค่าความสว่างของหน้าจอนะ Redmi Pad สอง นะครับ ปรับได้สูงสุด หกร้อย nit นะ มากกว่า Oppo Pad SE นะครับ ปรับได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย nit nit ก็คือค่าความสว่างของหน้าจอนะยิ่งสูงก็ยิ่งดีนะครับ เมื่อเราเล่นกลางแดดกลางแจ้ง ก็สรุปนะครับชัดเจนนะว่าจอ Redmi Pad สอง นะครับ ดีกว่าจอของ Oppo Pad SE อย่างชัดเจนนะ ต่อมาครับมาดูเรื่องระบบปฏิบัติการนะสำหรับ Redmi Pad สอง นะครับรันมาพร้อมกับ Android สิบห้า เวอร์ชันล่าสุด เช่นเดียวกันกับ Oppo Pad SE นะครับ ในส่วนของ โอ เอส นะครับ Redmi Pad สอง นะ ก็จะเป็น Hyper โอ เอส สอง ในส่วนของ Oppo Pad SE นะครับรันมาพร้อมกับ Color โอ เอส สิบห้าจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะ หน้าตาก็จะต่างกันนะครับ แล้วแต่ความถนัดและแต่ความชอบนะสำหรับหน้าตาของ ยู ไอ มาดูทางด้านชิปเซ็ตของทั้งสองรุ่นนะครับ Redmi Pad สอง นะครับ จะใช้เป็นตัว MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย Ultra นะ เมื่อเทียบกับฝั่ง Oppo Pad นะครับ จะใช้เป็นตัว MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย เหมือนกันเลยนะครับ ต่างแค่ Ultra กับไม่ Ultra เท่านั้นนะ การเรียกแบบบ้านๆเลยนะครับ จี หนึ่งร้อย Ultra นะครับ ของ Redmi Pad นะ ทดสอบออกมาได้นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย คะแนน ส่วน จี หนึ่งร้อย ธรรมดาของ Oppo นะ ทดสอบออกมาได้นะ สี่แสนหกพันห้าร้อย คะแนน ก็ถือว่า จี หนึ่งร้อย Ultra ดีกว่าประมาณนะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าชิปเซ็ตของทั้งคู่นะครับ ใกล้เคียงกันมากนะ ชิปของ Redmi Pad สอง นะครับ ได้รับการอัปเกรดดีกว่านิดหน่อยนะสำหรับชิปเซ็ตหรือว่า ซี พี ยู ในส่วนของ จี พี ยู นะครับ จะใช้เป็นตัว Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง เหมือนกันเลยนะครับ ต่อมาครับมาดูทางด้านหน่วยความจำนะสำหรับ Redmi Pad สอง นะครับ แรมที่ให้มานะครับ หกกิกะไบต์นะ หน่วยความจำนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ส่วนในด้าน Oppo นะครับ ก็จะได้แรมสี่นะ หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ในราคาเดียวกันนะครับ แรมที่ให้มาเยอะกว่าก็คือเจ้า Redmi Pad สอง มาดูในส่วนระบบชาร์จและก็แบตเตอรี่นะครับสำหรับ Redmi Pad สอง นะครับ ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ เก้าพัน มิลลิแอมป์นะ น้อยกว่า Oppo Pad SE นะครับ อยู่ที่ เก้าพันสามร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์ถ้าตามสเปคนะครับ แบตเตอรี่ Oppo นะ มีขนาดความจุใหญ่กว่านิดหน่อยนะ ส่วนในการชาร์จเร็วนะครับ Redmi Pad สอง นะ ชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับ แต่แถมหัวชาร์จมา สิบห้า วัตต์ ในส่วนของ Oppo Pad SE นะครับ ชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะ ถ้าดูตามสเปคนะครับ Oppo Pad SE นะ แบตเตอรี่ความจุเยอะกว่านะ ชาร์จเร็วกว่า จุดนี้ Oppo ได้ไปเลยนะครับสำหรับระบบชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่ ในส่วนของลำโพงนะครับ ทั้งคู่นะมีลำโพงทั้งหมด สี่ ตัวเท่ากันเลยนะครับ ต่างแค่ Redmi Pad สอง นะครับมี Dolby Atmos ส่วน Oppo นะครับเป็นลำโพง สี่ ตัวนะครับ ต้องลองเทียบเสียงจริงๆนะครับ ว่าตัวไหนเสียงดีไม่ดีนะ ขึ้นอยู่กับการประกอบของงานลำโพงอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้นะ ก็สำหรับทั้งสองรุ่นนะครับรองรับปากกานะเพื่อนๆลองหาดูนะครับว่าปากกาตรงไหนนะเหมาะสมกับตัวเรานะ สามารถซื้อหาเพิ่มได้นะครับสำหรับน้องๆนักเรียนนะ นักศึกษาที่ต้องการซื้อไปเรียนซื้อไปวาดรูป ibis Paint พวกนี้นะครับ สามารถไปซื้อหาใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ ก็มาสรุปนะครับจากสเปคเลยนะ ในเรื่องของยี่ห้อนะครับเพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะ ระหว่าง Oppo กับค่าย Xiaomi นะ มาดูสิ่งที่ Redmi Pad สอง เหนือกว่า Oppo Pad se นะครับ จอดีกว่านะครับ เครื่องเบากว่า ชิปเซ็ตนะครับ หรือว่า ซี พี ยู ดีกว่านิดๆนะครับ ต่อมาครับได้แรมเยอะกว่านะครับ ในส่วนกล้องถ่ายรูปนะครับ แปด ล้านมากกว่า ห้า ล้านพิกเซลนะ แล้วก็ระบบเสียงลำโพง Dolby Atmos นะครับ มาดูสิ่งที่ Oppo Pad se นะครับเหนือกว่า ก็คือความจุแบตเตอรี่นะครับที่เยอะกว่า ระบบชาร์จที่ชาร์จเร็วกว่านะครับ ก็เลือกซื้อหาได้นะครับตามงบประมาณที่เรามีนะครับ ตามยี่ห้อตามแบรนด์ที่เราชอบ อย่าลืมนะครับ ถ้าดูจบนะ ชอบเครื่องไหนรุ่นไหนสามารถกดที่ตะกร้าใต้คลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ
เพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางเลยนะ ทั้งคลิปสั้นและก็คลิปยาวนะครับ ส่วนช่องคลิปยาวนะครับแบบละเอียดนะ สอนซ่อมสอนแก้ไขปัญหามือถือ รีวิวโทรศัพท์มือถือนะครับ ติดตามรับชมกันได้เลย ขอบคุณครับ